เป็นเอกสัรสหายตัวเลิมได้หับเลือกตั้งให้ดำลงตำแหน่งเลขาธิการใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามต่ออีกสมัยในตอนเช้าของวันที่3มกราคม2006ที่ผ่านมาคณะบริหารงานศูนย์กลางพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามสุดที่14ได้เปิดกล่องประสมรั้ง,างทาอิดย่างเป็นทางการเพื่อคัดเลือกบุคลากรขั้นสูงที่จะมาซีน้ำนำพาประเทศในวารลใไม่ กองประสมในครั้งนี้ได้ดําเนินไปตามกฎระเบียบของพรรคอย่างเข้มงวดโดยกองประสมมีมติเป็นเอกสัรเลือกเอาสหายโตัวลืมเลขาธิการใหญ่สุดทีสิ 13, ให้ดำลงตำแหน่งเลขาธิการใหญ่คณะบริหารงานศูนย์กลางพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามสุดที่ิ4ต่อไปคือแปปี2016ันหกา2031 สหายโตเลิมในวัยอายุ69ปีถือเป็นผู้นำที่มีประสบการณ์ฮอบดานและมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงเวียดนามโดยสหายได้เป็นกรรมการศูนย์กลางพรรคซีสมัยติตต่อกันและเป็นกรรมการกลุ่มการเมืองถึง3ส,สมัยและในปี2004ที่ผ่านมาได้ควบทั้งตำแหน่งประธานประเทศและเลขาธิการใหญ่สมัยที13ซึ่งสร้างผลงานการบริหารทีเด็ดขาดและโดดเด่น สิ่งขี่เหตุให้การนำพากของสหายตัวเลิมถือจับตาเบิงที่สุดคือการปฏิวัติโครงสร้างการบริหารประเทศเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพบ่กว่าจะเป็นการควบรวมองค์กรถักละลัดเพื่อลดพรอนขั้นตอนที่ซําซ้อนลดจำนวนแขวงและนครจาก63แหง่งเหลือเพียง34แหง่งระดับเมืองจากหมื่นกว่าแหง่งถือปั๊บหลุดลงเหลือเพียง3 3 2 1าเอดแห่งเท่านั้นสึ่งถือเป็นการปฏิรูปครั้งใหญ่ที่สุดเพื่อให้การบริหารรลัฐมีความวองไวและประหยัดหมดประมาณ ใช่นี่ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด s u b s c r i b e เพื่อบาา่พาดข่าวสารดีๆจากพวกเฮาทาร์เก็ตแมกซิน